งาน CP Innovation Expo 2025 ในวันที่ 3 นะคะ ก็ยังคงมีการจัดเวทีเสวนาจุดประกายความคิดกับหลายหัวข้อที่เจาะลึกในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมและเทคโนโลยีค่ะ เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจสู่การขับเคลื่อนนวัตกรรม สร้างอนาคตสู่วันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า ติดตามบรรยากาศพร้อมกันค่ะ วันที่ 3 ของการจัดงาน CP Innovation Exposition and CP Symposium 2025 ยังคงอัดแน่นด้วยการเปิดเวทีเสวนา จุดประกายความคิดสร้างสรรค์ ขับเคลื่อนนวัตกรรม ด้วยหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจนะคะ จากผู้เชี่ยวชาญ และผู้นำความเปลี่ยนแปลง ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยี อาทิเครือเจริญโภคภัณฑ์ เปิดเวที Digital and AI เสวนา ภายใต้หัวข้อ Where are the women in innovation and why it matters เพื่อสะท้อนความสำคัญของบทบาทสตรีในโลกนวัตกรรมและเทคโนโลยี โดยได้รับเกียรติจากผู้นำหญิงในแวดวงธุรกิจและเทคโนโลยี หัวข้อปลดล็อกอนาคตด้วยพลังปัญญาประดิษฐ์ อนาคตกำลังถูกขับเคลื่อนด้วย AI ร่วมสำรวจว่าเทคโนโลยีอัจฉริยะจะสามารถสร้างโลกที่ดีกว่าได้อย่างไร การปรับธุรกิจเปลี่ยนเกมด้วยพลังของ AI ใครเริ่มก่อนได้เปรียบก่อนในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลง การสร้างความเชื่อมั่นในกระบวนการตัดสินใจของปัญญาประดิษฐ์ ความน่าเชื่อถือคือหัวใจของ AI เพราะการตัดสินใจด้วย AI ต้องโปร่งใส ยุติธรรม และไว้ใจได้ นอกจากนี้ยังเปิดเวทีรวมทุกวิสัยทัศน์ระดับโลก สู่นวัตกรรมและอนาคตที่ยั่งยืน อาทิปลุกพลังปัญญา ก้าวสู่ปี 2030 อย่างไร้ขีดจำกัด นวัตกรรมที่จะพลิกโลกในปี 2030 พูดคุยในหัวข้อ ยุคแห่งพลังเหนือขีดจำกัด พาทุกคนเข้าสู่ยุคใหม่ ที่มีพลังไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างไร้ขีดจำกัด พลังคนไทยขับเคลื่อนนวัตกรรม สู่อนาคตเทคโนโลยีของชาติอย่างยั่งยืน ร่วมพูดคุยเพื่อร่วมกันออกแบบทิศทางประเทศไทยในอีก 10 ปีข้างหน้า เปลี่ยนไอเดียให้เป็นจริงทั้งทางเศรษฐกิจ สังคม และชีวิตประจำวัน ต่อด้วยพันธมิตรแห่งนวัตกรรม CP Extra ปลุกพลังเปลี่ยนโลก ยกระดับธุรกิจและค้าปลีกไทยสู่ระดับโลก และอีกมากมายนะคะ ซึ่งแต่ละหัวข้อก็สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของเครือเจริญโภคภัณฑ์ในการขับเคลื่อนนวัตกรรมสร้างอนาคตสู่วันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า สำหรับงาน CP Innovation Expo 2025 ที่ True Digital Park จัดขึ้นระหว่างวันที่ 18 ถึง 21 กันยายนนี้ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ